สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับช่องอร่อยในครัวคุณ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่ค่ะ สำหรับเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมี พริกแกงเผ็ด พริกแกงเขียวหวาน น้ำตาลทราย น้ำปลา พริก แล้วก็จะมีตีนไก่ ในส่วนของตีนไก่เราก็จะตัดเล็บออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็มีเลือด มีมะเขือ มีใบโหระพาค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้มน้ำให้เดือด แล้วเราก็จะใส่เลือดไก่ลงไป จากนั้นเราก็ต้มไปประมาณสัก 10 นาทีค่ะ พอต้มครบ 10 นาทีแล้วเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำตีนไก่ที่เตรียมลงไปต้มค่ะ เราจะต้มไปประมาณสัก 40 นาทีค่ะ หรือถ้าใครที่ชอบให้มันเปื่อยมากก็สามารถต้มนานกว่านี้ได้ค่ะ พอต้มครบ 40 นาทีแล้วเราก็จะได้ตีนไก่ที่เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อน พอเตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เราก็มาเริ่มทำในส่วนของน้ำยาขนมจีนกันได้เลยค่ะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ด พริกแกงเขียวหวาน จากนั้นเราก็จะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอพริกแกงหอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำตีนไก่ที่เตรียมเทลงไปค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย พริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือที่เตรียมลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้ง พอทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เราก็จะใส่ผักโหระพาที่เตรียมลงไปค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำยาขนมจีนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรสชาติแบบไหนเราก็สามารถปรุงได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ